หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับในวันที่ สิบเก้า กันยายนเนี่ยนะ แล้วก็มีการฝังหมุดคณะราษฎรหมู่ที่สอง เมื่อช่วงเช้าของวานนี้ ล่าสุดนะครับนักข่าวเนี่ยไปถามนายประทีปเผงตะโกอธิบดีกรมศิลปากร ก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นมีความผิดตามพรบโบราณสถาน โบราณวัตถุศิลปวัตถุแล้วก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นะครับเนื่องจากว่ามีการบุกรุกสนามหลวง ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้ว นอกจากนี้นะครับยังมีการขุดพื้นที่เพื่อฝังหมุดด้วยนะครับโดยทางกรมศิลปากร จะเข้าแจ้งความนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนในฐานะที่กรมศิลปากร ดูแลโบราณสถาน ดังนั้นครับโดยหลักการแล้วมีสองเรื่องฮะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ย ก็คือว่าการบุกรุกทำให้เสียหายเสื่อมค่า ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนเนี่ยมีการบุกรุกไปในพื้นที่สนามหลวงก็เป็นโบราณสถาน ขึ้นทะเบียนนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ส่วนกรณีที่ว่ามีการฝังหมุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับซึ่งก็มีการขุดพื้น แม้ว่าเป็นส่วนที่ทำขึ้นนะครับเมื่อครั้งงาน พระราชพิธีสำคัญครับแต่ว่าก็เป็นการทำโดยถูกต้อง โดยได้รับอนุญาตเมื่อทำแล้วจึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถาน ดังนั้นการฝังหมุดจึงมีความผิดตามกฎหมายคือว่าการทำลายแล้วก็ทำให้โบราณสถานเนี่ยเสื่อมค่านะครับ
มาดูรายละเอียดใน ร่างกฎหมายที่จะนำมาใช้ดำเนินการกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็คือมาตรา สามสิบสอง ในพรบโบราณสถานโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะคะ ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าผู้ใดบุกรุกโบราณสถาน หรือทำให้เสียหายทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งโบราณสถาน ต้องระวังโทษไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะแต่ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ซึ่งสนามหลวงเองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบสี่ ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลงเอาพื้นที่เอาไว้นะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ไร่ หกสิบสาม ตารางวาค่ะ
โอ้โหนี่